ส่วนหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรโดยกองบังคับการควบคุมหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทร่วมกับนายอำเภอปางมะผ้าจัดรถครัวสนามทำอาหารปรุงสุกใหม่มอบให้กับประชาชนที่ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่บ้านไร่ตำบลศพป่องอำเภอปางมะผ้าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบอาหารสนับสนุนดูแลกำลังพลของหน่วยและเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่ลงพื้นที่ไปช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบอยู่ขณะนี้ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะที่ได้มาช่วยเหลือกันบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติจากธรรมชาติแบบนี้ทางนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปสำรวจความเสียหายเพื่อเยียวยาฟื้นฟูต่อไปนะคะเพื่อให้เข้าสู่สภาวะปกติค่ะ จากแม่ฮ่องสอนไปต่อกันที่ลำปางค่ะหลังฝนตกหนักต่อเนื่องเกิดมวลน้ำป่าหลากลงอ่างแม่ลีนหมู่ 5 ตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือแล้วก็ล้นสปริเวย์ประกอบกับน้ำป่าที่ไหลลงลำห้วยผาลาดแล้วก็ลำห้วยโป่งทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มที่ตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือด้านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 นะคะนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ค่ะปรากฏพบว่าน้ำป่านั้นไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรหมู่ 5 แล้วก็หมู่ 14 ของตำบลร่องเคาะเป็นบริเวณกว้างเลยนอกจากนั้นยังมีศูนย์พัฒนาเด็กองค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะด้วยซึ่งจุดนั้นครูกับประชาชนก็เร่งกันช่วยเก็บสิ่งของไว้บนพื้นที่สูงนะคะส่วนช่วงเช้าวันนี้น้ำป่าลดลงสู่สภาวะปกติแล้วเดี๋ยวกำลังพลศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 นะคะก็จะร่วมกับผู้นำชุมชนประชาชนเข้าพื้นที่ดำเนินการฟื้นฟูสภาพความเสียหายแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนไม่ให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตค่ะ
ครับ